เกิดเหตุเศร้าครับ รถเก๋งขับชนรถกู้ภัยที่ผ่าไฟแดงมาอย่างเร็วนะฮะ แล้วก็รถกู้ภัยเนี่ยพลิกคว่ำไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่ เป็นเหตุให้มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งครับ เสียชีวิตนะฮะ ก่อนถึงวันเกิดไม่กี่วันครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ เมื่อมีรถเก๋งคันหนึ่งขับมาทางตรงนะครับในสัญญาณไฟเขียวนะฮะแต่ว่าไปชนเข้ากับรถกู้ภัยที่เปิดไซเรนขับมาอย่างเร็ว แล้วก็ผ่าไฟแดงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับชนเข้าไปแบบนี้ทำให้รถกู้ภัยเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงอยู่บาดเจ็บหลายคนเลยนะฮะคือช่วงเวลานั้นเนี่ยกำลังเป็นเวลาหลังเลิกเรียน หลังเลิกงานนะครับ หลายคนเตรียมตัวที่จะกลับบ้าน แต่ว่าน่าเศร้าครับ มีน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งนะฮะกลับไม่ถึงบ้านนะครับ ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล พี่สาวบอกว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่งนะฮะอายุ 17 จากกำลัง 18 นะครับเนี่ยวันที่ 13 สิงหาคมก็คือพรุ่งนี้เป็นวันเกิดน้อง แต่น้องดันมาเสียชีวิตก่อน ตัวน้องเองเนี่ยกำลังจะเรียนจบม.6 แล้วก็เตรียมที่จะฝึกงานแล้วด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่ามีเด็กนะฮะอายุ 5 ขวบ อาการสาหัสด้วยเหมือนกันครับ ตอนนี้ทางครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตก็บอกว่าทำใจไม่ได้เลยนะ ขอความยุติธรรมให้กับน้องด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ